สวัสดีค่ะ
เมื่อวาน
FC ทุกท่านนะคะ
ครับ
FC ซื้อมันอยู่เลขหน้า
จำนั้นนางขำอยู่ผู้เดียวนั่นก็เลยอิอิโอ้ยจากเหล็กไฟฟ้าจากเหล็กเสาไฟ
เยอะเลย
จากสายไฟจากเสาไฟจากหม้อไฟ
FC บอกซื้อตามน้องแอนไม่ไหวหรอกตัว
ป้าไทยบ้านป้าไทยบ้านซื้อได้หนึ่งใบ
ไปยางไปล้างมือบ่พุ่นยางอ้อมไปพุ่น
มันยังเฮิง
เอออ้อมไปพุ่นเลยพี่อ้างน้ำนี่
ไปเบื้องไหนโอ้ยลุงมัน
อ่างน้ำนี่ย่างก็เป็นกับบ่ย่างผู้
ไปเบื้องได้ลุงไว้ผูก
เออไป
พี่โอ้ยเนาะ
ผิดทางเลยแกเลยจนไปเลย
น้อยเบิ่งหน้าร่างก็อยู่ไปล้างมือนะมั้งคือย่างไปไกลแท้
ไปล้างมือนะ
มาดูกินข้าวนี่พอได้กินข้าวยังนี่
โอ้ก็กินหมดแล้วลุง
โอ้
ข้าวเที่ยงยัง
เอาสุดท้ายว่าหน้าดำเบิดบ่ใส่หมวกตกใจเบิดตาคือแดงครับ
มันนี่ก็ครับอีก
บ่ครับบ่ครับครับเลย
เป้าข่อยกินเมื่อนะ
หืม
ข่อยเป้ากินเมื่อเลย
ว่าจิเมื่อครับอีกแล้ว
โอ้ยฝนบ่ตกมื้อนี้
ว่าหลานทำมันแล้วนะ
สบายมื้อนี้นะ
แล้วเราคอยเที่ยงคอยกันลั่นต้านนะ
อีพาเมียได้เบี้ยงหยังอยู่พุ่น
โอ้หลายอย่างแล้ว
ก็
ตะกร้ากระทิบน้ำบ่มไว้อยู่
อีหยัง
ตะกร้านี่ก็จับมือแล้ว
วางก้า
วางก้าไว้นะ
ไปดำไปดำก็
เอาคือบ่เป่งออก
ไปดำก็แข้งเดียวแล้วก็โอ้ย
เขาก็เสียเขาเขาเสียหน้าตาด้วย
แต่ได้ตาก็คืนเดียวตอนนั้นแล้ว
เออ
สองคืนแล้ว
สองแล้วนี่
คือบ่บอกให้ลูกไปปะเป่งให้โทรไปบอกไปเป่งให้แม่
ลูกเป็นง่ายบ่เป็นยังน้อยอยู่
มันเน่าได้
เป็นน้ำออกจากหน้าน่ะบ่เป็นยังน้อยอยู่
เอากับใส่ผู้เพิ่นเป็นตี
บ่เป็นจักคน
ว่าเป็นมวยคือพอเลย
หน้านี้ทำมาอาสาไปเป้งเฮ้ยแล้วนี่ใช่บ้านนอกเว้า
ยันบ่ทนบักใจน้อยเถอะ
เป็นยังไงเสือ
เป็นเก่งกว่าหมู่
ได้ไหม เสือกินได้ไหมกินได้ไหม
เสือมันไม่เสือ
พระเจ้าไม่เคยกินเจเนาะ
ลุงไปดำหน้าอยู่บ่แอซิดเว้าอยู่ไหนไรนึงคนเว้าน่ะ
แม่ชิดจะดำหน้าบ่
เออ
โอ้
วันที่เธอเลือนอสามสามสี่ห้าบ่เพิ่นว่า
เออพุ่นละห้าหกพุ่นละ
เฮ็ดแบบนี้เวลากินกา
สมมติว่าสมมติว่าแข่งขันก็หน้าเพื่อหน้ามันแล้วเนาะ
ของโทษเราเฮ้ยตัดเอาเด้อ
คือเฮาเกี่ยวข้าวเลยนะ
ยายดาว
คือเฮาแข่งขันเกี่ยวข้าวเลยนะม้วนอยู่ได้ ดนตรีมาแล้วก็ดำแล้วตุ้ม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 
พูนเพิ่นละดนตรีมาอีกเลย
ของลุง
ตุ้ม
ดำ
ไม่ได้ดำมาซะลุงปีนี้นะอันนี้นะ
ตุ้มตุ้ม
ผมกินกาแฟสองซองแล้ว
ลุง
มีดำบ่ตัวนี้นั่นเอ็ดเอาข้าวเจ้าข้าวจ่อมาซื้อ
ลุงพล จำไม่ได้ดำมาตัวนี้นะ
บ่ได้ดำนะครับ
บอกป้าเป็นอันนั้นบอก
รอ รอประดาตกก้าอยู่
มีเขาเฮออยู่การน่ะ
เออเขาเฮออยู่กระดำแล้วแล้ว
เอารุ่นแล้วเฮ้ย
มันงามห่วงซื่อๆ
ชื่อเออแมนงามนะ
มันเข้าบ่ได้หลาย
งามแต่
งาม
เออ
ลำ
มันเป็นเม็ดข้าวของมันน้อย
มันแจบมันเม็ดน้อย
เป็นแม่
มันมันดอกตา
ๆโอ้ข้าวนะงามจนเฮ้ยเพ่งข้อพี่เขายังเว้าอยู่เจ้าละต่ำหุ้งก็มีโทรมาเว้าจักหุ้งท่าต่ำมาหุ้งมือนี่
ได้อยู่ครับ
ตามเพื่อนลุงกินสดๆโลดเนาะ
เออมันแซ่บ
มันสิว่ามีคอนเท
เออ
เจ้าต่ำแซ่บก็เฮา
นต์
ไปเก็บ
ซื้อ
ดำนากลาง
มึงแม่เมื่อวานนี้ก็
ซะน่ะ
ค่ำกลางคืน
จนหมดเนาะ
โอ้ยเมื่อวานนี่ก็แซ่บเด้
ใช่
เอาเก็บเอาแต่ต้นมาต่ำโลดแต่แซ่บมะนาวเกลือ
ซื้อมาใหม่ ยายยังยังจำ
มีเบา
ก็ได้
ได้อยู่
เชิงๆน่ะ
โอ้ยจำได้เพราะ
ยังจำได้เด้อคอนเทนต์ที่ไป
เฮาต่ำแล้วมันแซ่บก็ไหมคะ
พ่อเปาดำนาใส่เสื้อสีส้มกลางคืน
ถอนกล้าบ้านพ่อเป่าอะ
อืม
เพิ่นว่า
เออ
ไปโหนก้าไปดำนา
พวกพวก
เก็บมาได้ไหมน่ะเก็บมาได้น่ะ
เก็บมาจากหลังบ้านนะ
ตอนที่เฮาอยู่กกอกอะเนาะ
อยู่ในข้างบ่
โอ้ยมามันก็หลายเด้อหั่นน่ะ
แมน
ตายบ่
เนาะไอ้ด่า
อยู่ในค้าง
จะจะปลูกบ่
ค่ะผู้ไว้
ได้คู่อันนั่นแหละค่ะ
เก็บมาคู่มือเลย
กอบเธอได้บ่าวสือกินนะพวกแน่
ค่ะ
เก็บไปกินเป็นแก้วเลยมั้ย
เก็บมาคู่มือแล้วเอาน่ะ
เอาไปเนาะ
พวกอยู่บ้านม่วงน่ะมาวัดอันนี้น่ะมา
หมดแล้วบ่
ยังบ่แพ้
นี่มีแล้วเอามาเดินหลังเลย
อยู่หลังบ้านไอ้ค้างขึ้น
มีอึดอึดถังให้กัน
สะอาดเขาไอ้ค้างขึ้นสูง
เออ นั่นล่ะ มาแก้มันได้แล้วบ่
ก้นกบน้อยบัดนี้
มาแก้ก็ได้บ่แพ้เฮ้ย
การกบน้อยมาป่นเนาะ
จะวิ่งมาไปหาซ่อนหวกแถวพวก
เดี๋ยววันนี้ซค่อยเยอะอยู่วันนี้ลุงข้าขออนุญาตไปซ่อนแคมทางเด้อ
เหรอ
อยู่ทางนี้
อื้อเป็นผู้ใดสอนน่ะเนาะ
เขาซ่อนอยู่แบบ
นี่
ค่อย
เฮ้ย
ไม่งั้นเรากระดา
ที่มีก็มีแม่นทั้งหมดบ่เนาะอันเตอเตอสูตรนั้น
เพิ่นเขาสอนดู
อืม
เออนั่นน่ะ
มีบัดนี้
เดี๋ยวลองสอน
อยู่
ค่อยเห็นหนองแล้วนะเฮ้ย
หน่อยไหมเนี่ย
โอ้ในการสัญญาณไปซ่อน
คือ คือสร้างลูกกบบอลพืชมัดพืชมัด
ทั้งปิงทั้งหยังเต็มเลยน่ะ
โอ้ย
ไอ้ข้างปีก
โอ้ย
ไม่ได้ไทยเลือดเลย
เอ๊ะถามแต่บ้านนอกเลย
พาอนุมัติแล้ว
โอ้ยไปเอาคลิปเอาคลิปเอาคลิป
ซุป ซุปน้ำบ่มันจะปิงแล้ววะ
เอาคลิปปิงจับคุณยายนิ่ม
มันขึ้นมาแต่สาบัวพุ่นละ
เขาว่า
ห้วยน้องนี่แต่แม่นเบิดล่ะ
ลุงมื้อนั้นน่ะสองตัวซ้ำนี้ซ้ำนี้ละ
นะมันขึ้นมาแต่หนองบัว
พอจิไปนางเล่นน้ำแล้วให้มันมาจับ
เนาะมัน
เพราะว่าน้ำมันเชื่อมกันนะนะมันไหลมาน้ำทางกับมันก็ไต่มา
พออยากขายเลือด
มันมาตามน้ำ
มาตามน้ำ
เพราะว่าน้ำมันไหลตลอดดีเฮ้ย
ผู้ใดเป็นแผลบดีจะเทือนน่ะไปให้มันกัดโลด
โอ
ถูกต้อง
เออมันดูดนะมันดีเลย
้ย
แมน
ดีเลย
ดีห้าคนนี่แล้วมันละ
ที่มันขาดตรงนั้นตรง
บ่
มีเป็น
นี้
ครับ
เบอร์ให้มันให้มันดูดไปเลยแหวมันดูดอะแป๊บเดียว
มองมองเลยเขาว่าหูหักก็เดี๋ยวหันมันละซึมเดี๋ยวเลยเอาปิ่งไปดูดมันนะมาต่อ
ปิงไม่น่ากลัวนะแต่ผู้ใหญ่
ไม่กลัวปิงนะมัน
ตัวเนี้ย อืม
มันรักษาโรค
โรคคัดโรคขีดนี่คือดี
มันสิ บ่
คนเขาสวยเนาะก็เอาปิงไปปล่อยที่หน้าหน้าดู
คันแม้นว่าเฮาปิดหูปิดตามีเฮาเห็นน่ะเอาตีนลงไปจุ่มน้ำใครอยู่
แย่งซื้อปิงกันแล้วผมป้าได้บ้างก็จะสวยก็ให้ดูดหน้าเอาฝ้าออกไงว่า
หน้าค่อยปีนั้นนะอยู่บ้านศึกษานะ
ค่อยน่ะต่อให้หน้าค่อยเป็นกระปูเขาให้เอามาจับค่อยมาเอาล่ะไม่สวยก็ไม่
คนเขาไปหาซ่อนเอานะเออ
จะแพงแมวมันบ่
เป็นไร
ซ่อน
เอาเลือดหมูไปล่อเอา
ซ่อนเอาปิงหรือบ่
ปีซ่อนเอาปีก
ปะดาจะแพงแมว
เอาไปเพื่อละค่ะ
เอาไปขาย
มันบ่
ค่ะ
จะแพงแมวมันบ่
ให้
ค่ะ
ลูบหัวได้มันเป็นแมวมันบ่
เอาปิง
ได้ค่ะ
คิดจะว่าปิงเป็นแมว
โอ้
บ่ขยะขยง
ข้อยเห็นมื้อนั้นสองโตวข้อยจนห้องลูกพันลูกพันห้องจนเสียงลง
พอจะเห็นมันเจ้าพ่อกันแล้วถั่วถุงวันนี้แหละอื กระโดดยิงๆนู่นแหละ
ห้องจนเสียงหลง
สิคืนย่างหยังรับตา
รับจะเลิกว่าจีดจีดอยู่ห้องจะเหลียวเบิ่ง
น้ำห้วยเลือกคอยน่ะ
กกไม้มุนหมดเลยแหละเนาะแม่พี่เอาไปถือซื่อ
น้ำล่วงไปเนี่ยลงไปโลดมัดไปแล้วก็มัดเป็นกระสันลงใส่หมองนะมัดฮัดรถแอลพี่อ้อมเลยเหรอดำปึ๊ดเลยเหรอเนี่ย
เอาย่านคือกันบ่มันหลายโพดบ่
มันเขา
โอ้มันเข้าถึงภาคส่วนเลยนี่
เฮาเฮาเสื้อ เฮาเสื้อถุงเท้ามาพิษแล้ว
มันเอาออกบ่ทันมันยังนะมันก็เหยืองไว้ใส่
ไม่ได้แล้วคอยจะ
แล้ว
หมองบ่แล้วดอก
แล้วบัดนี้
โอ้ ยไม่ได้กินก็เยอะเลยนะ
อาญานปิงใส่หมองบ่แล้ว
ไม่ได้กินละคอยเถอะไม่ได้กินนะ
แล้วบัดนี้มันอันนี้แล้วนี่มันไต่ขึ้นมาได้เฮ้ย
แกตีน้ำปั๊บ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 เนี่ยมาเป็นสิบเหรอ
โอ้ย
มันมันดิ๊ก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 มาน่ะ
เอาหยิงละ
มันไต่ขึ้นมาได้มันไต่ขึ้นมาแล้ว
ไอ้ออม
แต่ว่าปลาปลาแม่ไข่ละลายปลาแม่ไข่น่ะปลาคุยล่ามปลาหัวแข็งน่ะขึ้นมานี่ซ้ำพี่ปลาได้แตกสวดๆปลาน่ะ
เอายาสูบใส่ไปในถุงเอาเลย ยาสูบ
อืม
ถ้าจะลงน้ำนะ
ปลาก็จะได้บ่พูดหรือก็จะได้บ่ปีนก็ย่านเจ้าละกัดสินเจียวนั่นเลย
มองเลยห่วย
ไม่ได้กินละ
ได้ได้ก็ได้แค่มองอยู่แล้วบ่
เออได้แค่มองแล้ว
กูมองแล้วขึ้นยกยกได้บ่ขึ้นมองน่ะมันหนักหนักปลาน่ะ
โอ้
โอ้มันก็เป็นตาไปสุด
เขามีการลงมันปิ่งหลายเนาะ
หลาย
โอ้ยซุมื้อนี่ขี่เรือเอา
เออคนบ่กล้าลงคนย่านปิงก็บ่ได้กินปลาน่ะ
แมน
เอาเรือไปขี่ไป
คนย่านปิ่งแล้วเขามีการลง
ขี่เรือใจ
เฮ็ดให้ซุข่อยบ่ย่าน
มันต้องลงน้ำแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ข่อยก็เลยบ่เกิดบ่ย่านปิงเลย
ไก่ฮันน้ำพริก
ตะกี้ก็
ลุง
มีจ้ำว่าป่าเออมากคุณบ่ลูก
ลุงนี่ ลงเลย
อะไร อะไร
ปี
มันไม่มี มันมากับหนองบัวเฉยปิงไม่กี่ตัวแล้วมันขึ้นมา
แล้วมีจังไหน
มันก็มีเท่าที่เห็นนั่นล่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ที่เลี้ยงควายอะ เอามีดหั่นมาใส่แหวนเอาแหวนปิงมาใส่คือแหวน
อืม
มันข้าวใหญ่
มันยังไม่ตายบ่
ว้ายบ่ตายแล้วก็มีดปาดจะเป็นแหวนมานั่นเหรอ
จับควาย.